ตอนเริ่มต้นรักกันชอบกันทำอะไรก็ทนไหว พออยู่ๆกันไปหลายอย่างก็เริ่มไม่ไหว สิ่งที่จะช่วยให้คนสองคนอยู่ด้วยกันได้คือความเข้าใจ แบบใจเขาใจเราถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แบบนี้ถึงจะอยู่กันได้ยาวๆ มาฟังกันค่ะ หนุ่มๆแบบไหนที่สาวๆเทใจเซโนสุดหัวใจไม่เอาไม่เอาคนแบบนี้มาเป็นคู่ชีวิต มาฟังเลยค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strongstep Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ คนคบกันรักกันเป็นแฟนกัน หรือแต่งงานกันแล้วหลายคู่เข้าอกเข้าใจกัน อยู่ด้วยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย มองอีกฝ่ายเป็นเพื่อนคู่ชีวิต อยู่กันด้วยความเมตตา ก็จะมีความสุขกายสบายใจอยู่ร่วมกันด้วยดี แต่ก็ต้องยอมรับว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้อยู่ด้วยกันยาวๆยากหน่อย นั่นคืออุปนิสัยด้านไม่น่ารักของแต่ละฝ่าย มีหลายอย่างที่ปรับเข้ากันไม่ได้ แรกๆก็พอทนได้ แต่พออยู่ๆกันไปยิ่งมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปถ้ายังไม่มีอะไรดีขึ้น การต้องแยกจากกันก็อาจเกิดขึ้นได้ มาค่ะ วันนี้จะมาบอกว่าเรื่องไหนที่สาวๆโหวตให้เป็นท็อป ไฟว์ ของเรื่องต้องห้ามที่หนุ่มๆควรเลี่ยงที่จะทำ มาฟังเลยค่ะ ข้อหนึ่ง เจ้าชู้ โกหก นอกใจ ไม่รู้จักพอ หนุ่มๆประเภทนี้สาวๆเทใจให้เป็นอันดับแรกค่ะ ใครบ้างชอบใช้ของร่วมกับคนอื่น ของของใคร ใครก็หวง การที่หนุ่มๆแอบไปจีจ๋ากับสาวคนอื่นนี่มันเป็นเรื่องที่แย่มากๆในความรู้สึกของบรรดาแฟนของหนุ่มๆเหล่านั้นค่ะ ถ้ามันเคยมีมาหนึ่งครั้งแล้ว มันจะยิ่งสร้างช่องว่างระหว่างพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ มันจะมีรอยร้าวที่ไม่สามารถทำให้เหมือนเดิมได้ มันคือความหวาดระแวงและไม่มั่นคงในการครองคู่กันค่ะ ต่อไปทุกครั้งเมื่อมีการทะเลาะกันขึ้น หัวข้อนี้จะโดนหยิบยกขึ้นมาพูดกันอีกครั้ง และก็จะทะเลาะกันยาวไปอีกนาน เพราะความไว้ใจได้ถูกทำลายลงแล้วนั่นเองค่ะ ข้อสอง บ้าอำนาจ ชอบบังคับให้ทำโน่นทำนี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆค่ะ มันมาระหว่างคำว่าหวังดีกับคำว่าจุ้นจ้าน ทีนี้ต้องพยายามคุยกันค่ะ ว่าจุดไหนคือหวังดี และไม่ต้องก้าวก่ายชีวิตของอีกฝ่ายมากจนเกินไป ไม่มีใครชอบให้ใครมาสั่งโน่นสั่งนี่นะคะ มันอึดอัด เราทุกคนรักอิสระกันทั้งนั้น ตัวคุณเองก็ชอบถูกไหมล่ะคะ พวกเราทุกคนมีข้อดีและข้อเสียกันทั้งนั้น แต่อะไรที่มันจะเป็นตรงกลางที่จะทำให้ชีวิตคู่ดำเนินไปด้วยกันได้ นี่แหละสำคัญ ต้องลองคุยกันดูค่ะ ข้อสาม ไม่ให้เกียรติไม่เป็นสุภาพบุรุษ ข้อนี้กินใจความกว้างมากค่ะ ไม่ให้เกียรตินี่ขอยกตัวอย่างเอาละกันนะคะ เช่น ถ้าหนุ่มๆไปสังสรรค์กับเพื่อนมีเครื่องดื่มแบบดีกรีเข้าเลือดหน่อย ก็ไม่ควรหยิบเรื่องแฟนหรือภรรยามานินทาเล่น มันไม่น่ารักค่ะ คุณอาจจะสนุกปาก คนฟังก็อาจขำขันไปกับคุณ แต่คนฟังลึกๆเขาจะคิดแล้วว่าคุณไม่น่าคบเลย ไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิงเลย ขนาดคนที่คุณรัก คุณยังเอามาพูดถึงในแง่ร้ายได้ขนาดนี้ แล้วพวกเขาเป็นแค่เพื่อนคุณ วันหนึ่งคุณก็คงเอาไปนินทากับเพื่อนๆคนอื่นได้เช่นกัน นี่แหละเป็นตัวอย่าง การไม่เป็นสุภาพบุรุษอีกเรื่องที่สาวๆไม่ชอบมากๆ คือ คนเห็นแก่ตัว มีอะไรควรคุยกัน อย่าเอาเปรียบกัน มันไม่ดีเลย ข้อสี่ พูดจาดูถูกคนอื่นและหลงตัวเอง ข้อนี้ก็มาแรงเหมือนกันค่ะ สาวๆมักจะเบื่อหนุ่มๆมาก ถ้าหนุ่มๆพล่ามถึงแต่ตัวเอง ยกตัวอย่างว่าตนวิเศษยังไง คนอื่นโง่ยังไงให้ฟัง มันเป็นการแสดงออกทางวุฒิภาวะอย่างแรงมากๆค่ะ มาแสดงให้เห็นถึง อี คิว ของผู้พูด ต่อให้คุณฉลาดระดับไหนก็ตาม ก็ไม่ควรยกตนข่มท่าน คุณไม่ทราบหรอกว่าแต่ละคนมีเงื่อนไขในชีวิตยังไง ที่เขาตัดสินใจทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งลงไปในชีวิต อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญการแกล้งโง่เป็นศิลปะขั้นสูงค่ะ บางคนที่คุณเห็นเขาทำอะไรไม่เฉลียวฉลาด บางทีเขาอาจมีแผนอยู่ก็ได้นะ คุณอาจกำลังปล่อยไก่อยู่ก็ได้ พูดให้พอดีค่ะ ยิ่งพูดมากคนอื่นยิ่งรู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เขาเดาทางได้ไม่ยากนะคะ ข้อห้า ติดเกม ติดบอล ติดเหล้า ติดเพื่อน บอกตามตรงค่ะ อันนี้คือเรื่องส่วนตัวมากๆ ไม่อยากจะแตะเลยนะ แต่เอาว่าขออธิบายมุมมองสาวๆให้ฟังหน่อยแล้วกัน ว่าทำไมพวกเธอถึงไม่ชอบกัน คนเราทุกคนมีคนที่เรารักมากที่สุดก็ไม่พ้นพ่อแม่ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าจะมีอีกหนึ่งคนบนโลกนี้ โลกที่มีคนอาศัยอยู่เป็นพันล้านคน เราก็อยากให้ไอ้คนคนเดียวคนนั้นล่ะ รักเราไม่ต่างจากพ่อแม่ถูกไหมคะ ลองนึกถึงดู ท่านสองคนรักคุณมายังไง ท่านฟังคุณเสมอ ถ้าคุณต้องการอะไรก็หามาให้ คอยปลอบโยนคุณยามคุณต้องการ คอยรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข คอยใจเย็นพูดคุยกับคุณยามเล็กๆ คุณอยากไปไหนหรืออยากได้อะไร ท่านก็สรรหามาให้คุณก่อนทุกคน และทีนี้ที่สาวๆมองหาโรลโมเดลแบบที่รักเธอหมดใจ ไม่ใช่คนที่ติดโน่นติดนี่ดูเหมือนสนใจอย่างอื่นมากกว่าเธอ ทีนี้พอจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าทำไมเธอไม่ชอบให้คุณสนใจสิ่งอื่นๆมากกว่าเธอ และนี่ล่ะค่ะ เรื่องราวทั้งหมดที่สาวๆโหวตให้เป็นเรื่อง ท็อป ไฟว์ ที่เขาไม่ชอบกันทั้งนั้น วันนี้คงมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆเท่านี้แหละค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาติฉินอะไรใครนะคะ เรื่องของความรักคือการสื่อสารพูดคุยแชร์ความรู้สึกกันค่ะ วันนี้ช่องเราก็แค่อยากแชร์มุมมองให้คุณหนุ่มๆได้ทราบกัน ถ้าโลกนี้มีคนน่ารักน่ารักเยอะๆ โลกเราก็น่าอยู่ถูกไหมล่ะคะ มาเป็นหนุ่มๆที่น่ารักของแฟนๆกันเถอะค่ะ เราจะได้มีความสุขไปด้วยกันนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ